ขอเวลาแป๊บ แต่งมาอยู่ 11 ปีนะครับจับนะครับเพลง ผมจะแต่งไว้
ผู้ชมครับ
นะ
ตอนนี้เรามาฟังเพลง
จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ
ต้มเกลือครับ
ทดสอบ
จากอดีตสบต.บ้านดอนชิงโทครับ เป็นแต่งเองแล้วก็ร้องเองครับ
ทดสอบทดสอบครับอ่ะนะครับ เพลงนี้มีโอกาสดังอยู่หอกระจายข่าวอยู่สมัย2 ปีที่แล้วครับท่านผู้อำนวยการอนุรักษ์เอาไปอัดอยู่อบตแล้วมาเปิดหอกระจายข่าวให้พี่น้องฟังผมเป็นเพลงที่อันดับที่11เปิดแห้งดังแห้งผู้ใหญ่สมเด็จว่าเปิดคอยดังคอยผู้ใหญ่อรไทยว่าเพิ่นก็เลยเปิดขึ้นมาแข้งครับดังมาแข้งครับเพลงต้มเกลือครับ เป็นลำเรื่องเด้อท่านลุงวิรัต เกิดเป็นหลานปู่โทถึงจะไม่โก้แต่ก็น้ำใจดี ถึงคราหน้าแล้งน้อง เดือน3เดือน4เฮาพากันต้มเกลือเพื่อเป็นรายได้สร้างเสริมรายจ่ายไม่เพิ่มเงินทองพอมีเผื่อ ฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อ ฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อ การต้มเกลือคือต้ม เป็นตอน ตื่นเช้าต้องไปขูดขี้ทาพอสายมาขี้ทาไม่เค็ม ขูดแล้วก็หาปลากองเอาหางมาห้องเจาะหูไว้ห้องกลาง เอาขี้ทาขึ้นมาใส่หาง เอาขี้ทาขึ้นมาใส่หาง ที่ภาษากลางเขาเรียกว่าดินเค็ม เสร็จแล้วเทน้ำลงถังระวังระวังเด็กน้อยสิลักเป่ง เด็กเด็กเขาต้องรีบเร่ง มาเป่งหางเอาน้ำเกลือเฮา เทลงหม้อเอาฟืนยัดทรง จะสมประสงค์ใจดังตั้งไว้ ฟังเด้อพี่น้องและอาย ฟังเด้อพี่น้องและอายเด็กๆทั้งหลายเขาเอิ้นว่าต้มเกลือมันเหลือเชื่ออีหลีเด้อตั้งแต่ก่อนการต้มน้ำเป็นตอนเฮ็ดมาหลายปีแล้วแนวนี้ละหมู่เฮา หมู่บ่เจ้าเขาเอิ้นว่าเกลือสินเทาเกิดจากภูมิปัญญาเฮา ให้รักษา สืบสานไว้ อนุรักษ์สืบสานครับพี่น้องอยากได้เกลือเมื่อบ้านเด้อขายบ่แพงครับ เอือบปลากระโบเนาเอือบเต้ากระโบเหม็นครับเอือบเอ็นแข็งกือดือครับเกลือบ้านดอนเชียงโทนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ มักมองสุดท้ายท่านมักมองสุดท้ายเอียบเอ็นแข็งกือรือนี่นะ
ครับขอบคุณครับ
เอ็นนะที่นี่หมายถึงสมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นขางัวขาควายแล้วเพิ่นก็เอาหนังไปแซ่นะหอยตากแดดไว้ครับแข็งเจเดครับ
ครับ ช่องมานา ครับขอบคุณครับติดตามรับชมช่องมานาเฮา
ลำดับต่อไปครับเชิญครับ
สวัสดีครับ